เดี๋ยวส่งพี่ภูมิลงไปหาน้องๆเลยนะคะ
เริ่มจากสุภาพบุรุษหน่อยดีกว่าสุภาพบุรุษนะเปิดประเด็นกันสุภาพบุรุษ เอ้ยโอ้ big size big size big ประเด็นของเราวันนี้เป็นความรู้ล้วนๆนะครับมาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยหนึ่งน้องนุกครับในมุมมองของเรา จุดซ่อนเร้นของผู้หญิงหรือผู้ชายของใคร ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือว่าดูแลยากกว่ากัน
น้องสาวครับ
อันไหน น้องสาวดูแลยากกว่าครับทำไมน้องสาวดูแลยากครับ
เป็นสิ่งที่น่ารักครับ
เรามีการดูแลรักษาของเรายังไงบ้าง
อาบน้ำทุกวันครับ
เอาอะไรขัดเอาอะไรถู
แปรงครับแปรงครับ
เอาแปรงขัดเลยนะ น้องเต้ 4/3 ครับน้องเต้ 4/3 โอ้นี่มีการ request ด้วยนะครับมีการ request หน้าใหม่ โอ้ เดี๋ยวมุมกล้องตัวไหน ในมุมมองของเราครับ อันไหนดูแลรักษายากครับ
น้องชายครับ
ทำไมน้องชายถึงดูแลยากกว่า
เพราะมันอันใหญ่เพราะมันอันใหญ่ครับ มันก็ต้องทำความสะอาดนานกว่าครับ
อ๋อ
เราต้อง ทำความสะอาดอย่างทนุถนอมครับ
เราดูแลมันยังไง เราใช้สบู่อย่างเดียวหรือว่าตรงบริเวณข้างบนเราใช้แชมพูช่วยสระด้วยครับ
ครีมนวดได้ก็ดีครับ
เราใช้ครีมนวดด้วย น้องการ์ด
ใช่ ก็น่าจะเป็นน้องสาวมากกว่า มันจะดูลึกลับอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูน่าจะรักษายาก ปัจจุบันจากที่เราเห็นว่าจะมีพวกแบบครีมอะไรแบบดูแลรักษาของจุดซ่อนเร้นของน้องสาวต่างๆ มากมาย
เราใช้หลักการ
ใช่
ดูจาก product ทั้งหลาย
ใช่
อ้าวปรบมือให้กับน้องสาวหน่อยนะคะ โอ้แฟนคลับเยอะด้วยแฟนคลับเยอะ
เป็นตัวแทนของสุภาพสตรีนะคะ ที่จะมาคุยกันเรื่องนี้
มันอยู่ภายในมั้งคะ มันมีความลึก
มันมีความลึก
ถูแค่ภายนอกก็พอ
รักคืออะไร รักคืออะไร